อย่างไรก็ตามในภาพรวม ตอนนี้พลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาละลุงตู่กลับเข้ามาละหลังจากที่ออกไปทะเลไปตั้งไกลตอนนี้ทยอยกลับมากลับมาแล้วสิ่งที่ต้องทำคืออะไร นะยึดมั่นในเรื่องของนักเลงนำการทหาร ยึดวาทกรรม Land of Smile นะฮะไม่ใช่แลนด์สไลด์นะเอาชนะแลนด์สไลด์สบายๆคือ Land of Smile นะฮะยึดนโยบายแปดข้อ นะครับแม่นยำยุทธศาสตร์ไม่เอาของไทยก็ไม่เป็นไรก็ตัดออกไปนะส่วนที่เหลือก็เดินไป แม่นยำในยุทธศาสตร์นะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมทั้งประชาชน ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดทันทีทำให้ประเทศเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและจะก้าวเข้าสู่การปฏิรูปประเทศพร้อมกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการเมืองฮะประเด็นเรื่องของการเมืองก็มีการจะมีรายงานว่าจะมีการเปลี่ยน แม่ทัพ อย่างอุ๊งอิ๊งออกไปของเพื่อไทย นะครับแล้วก็จะมีการเอาพจมานเข้ามา ในขณะที่กระแสการยุบสภาพลเอกประยุทธ์ยืนยันก็จะมีการยุบสภาในเดือนมีนาคมไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะ ว่าการเมืองเป็นอย่างไรแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ใครใครพูดนะ
ร้อยเอก ร้อยเอกธรรมนัส
ว่าธรรมนัสมีโอกาสจับมือเพื่อไทย
หลังเลือกตั้งไปมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
คือผมผมว่านี่เป็นปกติทางการเมืองนะถ้าพรรคการเมืองไหนกระแสตอบรับของประชาชนสูงมากๆก็จะมีพรรคอื่นแสดงความพร้อมที่จะร่วมงานด้วยแต่สำหรับเราวันนี้พรรคเพื่อไทยอย่างที่ทั้งสองท่านนะครับพูดมาตลอดเราเดินหน้าโดยยึดเป้าหมายแลนด์สไลด์เป็นสำคัญไม่มีการเจรจาไม่มีดีลลับดีลเปิดเผยกับพรรคใดทั้งสิ้นเราเปิดดีลกับประชาชนเป็นหลักถ้าเราแลนด์สไลด์นั่นแหละครับถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ครับ
คือคือสามร้อยเสียงคือไม่จับมือกับพลังประชารัฐถ้าได้สามร้อยเสียง ตามที่ว่าเมื่อกี้นะฮะ
ให้มันถึงตรงนั้นก่อน
คะแนนคะแนนเสียงที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้คือสามร้อยหรือสามร้อยสิบ
ครับ
นะครับถ้าพี่น้องประชาชนมอบหมายความไว้ใจอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมาจับมือกับพรรคใด
แต่ถ้าพรรคที่เหลือไปรวมกับเสียงสวในการประชุมร่วมรัฐสภาจะทำได้ยากไหมครับถ้าเป็นพรรคเพื่อไทย
เขาเขาทำได้ เขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้แต่ว่าเขาบริหารไม่ได้ วันแรกก็คว่ำแล้ว เพราะในสภาผู้แทนราษฎรเรามีเสียงถึงสามร้อยเสียงเขาจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้อย่างไรใช่ไหมครับผมเชื่อว่าสวเขาไม่เอาด้วยครับเพราะฝืนมติประชาชน
ครับ
ประกาศไปแล้วดิฉันขอขยายความอีกทีนะคะ ค่าแรงของเราถูกแช่แข็งไปสามร้อยกว่าบาทมาระยะเวลานานแล้วก๋วยเตี๋ยวราคาก็ขึ้น หมูก็ขึ้น ราคาทุกอย่างขึ้นหมด ค่าแรงของพี่น้องไม่เคยขยับเลยค่ะ ขยับแปดปีมานี้ขยับไปสี่สิบกว่าบาท มันไม่ถูกต้องค่ะพี่น้อง เมื่อนายจ้าง
ไม่มีวันเดินทางไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงได้ ไม่ว่าเอาตรรกะไหนนะครับเอาวิธีการใดก็ตาม เพราะสถานการณ์ณวันที่ได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเนี่ย วันนั้นในซีกฝากฝั่งตัวเองไม่มีไม่มีคู่แข่ง คือหมายความว่าในฝากฝั่งตัวเองไม่มีคู่แข่งและขณะนั้นควบรวมพรรคความหวังใหม่ ซึ่งเคยได้ นะครับซึ่งเคยผ่านการได้ นะครับได้เสียงเป็นลำดับที่หนึ่งมาแล้ว ก่อนหน้านี้ก็รวมควบรวมเสรีธรรม และควบรวมชาติพัฒนา และก็กวาดต้อนนักการเมืองอื่นๆเข้ามา และเนี่ยนะครับ ที่ได้เสียงจำนวนนี้สิบเก้าล้านเสียงเพราะปรากฏการณ์ สึนามิ เมื่อสึนามิเกิดเนี่ยนะครับ ในปลายเดือนธันวาคมเลือกตั้งเดือนกุมภาเนี่ย แน่นอนที่สุดกระแสอารมณ์ความรู้สึกของคน มันไม่มีกระจิตกระใจ ในการหาเสียงเลือกตั้ง และพรรคไทยรักไทยก็ได้สสเป็นครั้งนะครับคนเดียวคือคุณกฤษศรีฟ้า นะครับและก็เป็นครั้งเดียว และหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้อีกเลยไม่ว่าจะในนามพลังประชาชนหรือในนามเพื่อไทยก็ตาม ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อจะบอกว่าการพูดคำใหญ่ นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดมันเป็นตรรกะ เป็นมุมของการโต้เวโต้วาทีในการหักล้าง นะครับประเด็นต่างๆที่ไม่ต้องการจะตอบคำถาม คือถ้าฟังแบบคนทั่วไปเนี่ย ก็ฟังได้ แต่สำหรับคนการเมืองด้วยกัน นะครับหรือแม้กระทั่งประชาชนอย่างเราๆเนี่ย มันเป็นคำใหญ่ที่ไว้กลบ
ใช่ใช่
อาการ ไว้กลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง
ต้องยอมรับความจริงฮะก็คลิปอย่างที่เห็นนะการที่เพื่อไทยมาปราศัยในภาคอีสาน นะคลิปนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดีย กระแสแลนด์สไลด์กำลังตกลง นะครับขณะที่เพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ โดยเฉพาะชลน่านหัวหน้าพรรคบอกจะต้องได้แลนด์สไลด์สามร้อยเสียงเพื่อเอาชนะสวให้ได้ นะครับอย่างไรก็ตามการเดินกลยุทธ์นี้นะฮะถูกตอบโต้ด้วยหลักกลยุทธ์ชาตินิยม ของฝั่งของพลเอกประยุทธ์ นะตอบโต้เรื่องของการปลุกความเป็นไทยขึ้นมา ปรับกลยุทธ์ทางการเมืองจากเดิมเดินสายหาเสียงจัดเวทีหาเสียง เป็นกลยุทธ์การใช้อำนาจทางการเมือง นะครับ โดยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าทำการช่วยเหลือประชาชนตามเจตนารมณ์ของทางรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติมของคุณมีชัยฤชุพันธ์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรานะครับซึ่งมีการฝังกลยุทธ์ทางการเมืองไว้ ซึ่งพลเอกประยุทธ์กลับมา คะแนนนิยมโพลต่างๆนะฮะปรากฏว่าคะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์นั้น เริ่มตีตื้นขึ้นมาควบคู่กับอุ๊งอิ๊ง นะฮะของเพื่อไทยหลังจากที่มีวาทกรรมที่ชื่อว่าแลนด์สไลด์อย่างต่อเนื่องแต่ นะฮะพรรคของรวมไทยยังไม่มีวาทกรรมหลักอะไรเลยแต่ในส่วนของพรรคพลเอกประวิตร ก็จะทำเพลงนะประวิตรเจ็ดร้อยขึ้นมาเพื่อหวังปลุกกระแส ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับเพื่อให้ได้รับคะแนนนิยมในส่วนของภูมิใจไทยก็มั่นใจฮะว่าอนุทินชาญวีรกุลจะได้เป็นรัฐบาล นะฮะส่วนคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ปรากฏว่าส่งเรื่องตีความให้ศาล รัฐธรรมนูญนะฮะตีความเรื่องของ เขตเลือกตั้งที่มีนะครับ จำนวน คนต่างด้าว แรงงานต่างด้าวนับรวมไปจำนวนเขตด้วยศาลรัฐธรรมนูญก็จะนัด พิจารณาต้นเดือนนะครับมีนาคมคือวันที่สามมีนาคมคือนัดมีการลงมตินั่นหมายความว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้น ในวันที่เจ็ดพฤษภาคมตามกำหนดแน่นอนแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแม่ทัพเกิดอะไรขึ้น การเปลี่ยนแม่ทัพของเพื่อไทย เริ่มมีข่าวนี้เกิดขึ้น นะครับหลังจากที่อุ๊งอิ๊งลูกสาวของทักษิณ ท้องนะครับแล้วปรากฏว่า กำหนดการคลอด ไปตรงใกล้กับวันเลือกตั้งคือวันที่เจ็ดพฤษภาคมพอดี นะครับ ซึ่งถ้าสมมุตินะ เพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ได้เป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็เข้ามาบริหารไม่ได้ นะครับเพราะต้อง รักษาตัวอีกอย่างน้อย สามถึงหก เดือน นะครับและต้องดูแลลูกที่ยังเล็กอยู่ และที่สำคัญขณะที่เดินปราศัยหาเสียงเนี่ย นะฮะก็จะเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะอะไรฮะเพราะว่าท้องแก่เนี่ย ก็เกรงจะเป็นอันตรายต่อลูก นะครับนั่นก็เลยเป็นอุปสรรค นะสำหรับอุ๊งอิ๊ง สำหรับลูกของทักษิณ จึงเป็นที่มาของแนวคิด ว่าจะเอาพจมาน นะผู้ที่อยู่เบื้องหลัง พรรคเพื่อไทยนะเจ้าของพรรค มาดำเนินเดิน กลยุทธ์ทางการเมืองชูเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมเป็นแบบนั้นนะฮะเพราะหลักที่ทักษิณเขาเดินเนี่ยนะฮะคือการเปลี่ยนแปลงประเทศนิรโทษกรรมนะฮะเพื่อให้เขาได้กลับมานี่คือหลักของเขานะครับ ยุทธการของเขานี่เขาใช้ยุทธการว่าครอบครัวเพื่อไทยยุทธการครอบครัวเพื่อไทยหมายความว่าเป็นครอบครัวของเขาเอง นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครอ่ะนั่นหมายความว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ภาคปฏิบัติการจึงต้องเป็นคนในครอบครัว นะนี่คือหลักของเขาที่เขาเดินเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง โดยใช้วาทกรรมที่ชื่อว่าแลนด์สไลด์ นะครับ นี่คือหลักเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะฮะพจมานชินวัตรเป็นใครนะก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนนามสกุลนะเป็นณป้อมเพชรพจมานณป้อมเพชรพจมานณป้อมเพชรก็เป็น หลานของคุณหญิงพูนสุขณป้อมเพชรนะเป็นลูกสาวของอดีตผบตรมาก่อนสำหรับพจมาน นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเป็นภรรยาของปรีดีพนมยงค์ นะครับซึ่งคุณหญิงพูนสุขเนี่ยก็พยายามที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ได้แต่ปรากฏว่าถูกคณะราษฎรจับกุมกันได้ถูกพวกเดียวกันจับกุมกันได้เสียก่อน การรัฐประหารนะล้มล้างในช่วงนั้นในระยะต่อมาหลังจากคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครองยึดอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์เรียบร้อยเนี่ยจึงไม่ประสบความสำเร็จนะ นั่นคือส่วนของคณะราษฎรแต่ พจมานก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทักษิณมาโดยตลอดและอยู่เบื้องหน้าควบคู่กับทักษิณพอมีคดียึดทรัพย์ก็ทำพิธีหย่านะครับเพื่อไม่ให้มีการยึดทรัพย์ถึง พจมานนะครับนี่คือกลยุทธ์ของเขาตอนนี้ปัญหาของเขาคืออะไรปัญหาของเขาคือ อุ๊งอิ๊งกำลังท้อง นะครับหาเสียงก็ลำบากถึงชนะมาเป็นได้ก็ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ต้องโคหรือว่างต้องให้คนอื่นมารักษาการอีกนานนั่นหมายความว่ามันจะทำให้พรรคการเมืองหาเสียงได้ลำบากมากขึ้นในช่วงนั้น นั่นคือปัญหาหลัก ปัญหาหลักของอุ๊งอิ๊ง นะครับถ้าไปดูในเชิงสถิตินะครับทำให้ในหลักโหราศาสตร์แล้วโอกาสที่อุ๊งอิ๊งจะกลับมาหรือว่ามีโอกาสเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะยากยากกว่าปกติถึงแม้ว่า จะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขหนึ่งถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็ตามนะฮะนี่คงจะเป็นปัญหาหลักนะก็มีอาจจะเป็นคุณหญิงพจมานเศรษฐา ทวีสินอุ๊งอิ๊งสามคนก็เป็นหลักส่วนที่เหลือนะฮะก็ เป็นพนักงานดูแลนะฮะเหมือนพรรคการเมืองซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานว่าจะมีการยุบพรรคการเมืองอย่างน้อยสามพรรคการเมืองที่ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ส่วนการเลือกตั้ง นะเป็นไปตามกำหนดไหมก็เป็นไปตามกำหนด นะเป็นไปตามกำหนดคือวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะ ตกลงก็ไม่ช้าละนะฮะก็หมายความว่ากกต.ก็จะสามารถแบ่งเขตได้ตามกำหนด <coughs> นะครับยี่สิบแปดหลังยี่สิบแปดก็เลยมา สามสี่ วันนะสี่วันก็เลยมา สามสี่ วันนั่นหมายความว่ากกต.ช่วงหลังวันที่สามมีนาก็จะประกาศได้ทั้งเขตประกาศได้สูตรปฏิริสนะหลังวันที่สามมีนาคมก็จะสามารถประกาศ นะ เรื่องของเขตเลือกตั้ง ในการประกาศตั้งปาร์ตี้ลิสต์ได้ครบสมบูรณ์ก็การเลือกตั้งก็จะครบกำหนดตามกำหนดเดิมคือวันที่เจ็ด นะครับพฤษภาคมอย่างไรก็ตาม หลักที่สำคัญนะ นะฮะก็คือว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่นะฮะซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะว่าการยุบสภาเนี่ยควรจะยุบในเดือนมีนาคม มันต้องดูหลักที่สำคัญคือจำนวนคนเข้าพรรคมากกว่าหรือจำนวนคนออกพรรคมากกว่าถ้ามันนิ่งแล้ว ก็ไปยุบตามกำหนด นะฮะไม่จำเป็นจะต้องเรื่องของกรอบเวลาเก้าสิบวันนะ แต่ถ้าคนเข้าพรรคจะมากกว่าแล้วปรากฏว่าคนออกพรรคน้อยกว่านะก็ยุบได้ยุบสภาหนึ่งวันนะ ก่อนวันที่ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของทางรัฐธรรมนูญนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูนะดูจังหวะดูว่าคนเข้ามากกว่าหรือคนออกมากกว่าถ้าคนเข้ามากกว่าเกี่ยวข้องกับสสเขตเกี่ยวข้องกับปาร์ตี้ลิสต์ก็ยุบเลยยุบก่อนหนึ่งวันพอก็มีผลสามสิบวันเหมือนกันต้องลากเกมให้ยาวที่สุด นะฮะลากให้ยาวที่สุดใช้อำนาจหน้าที่ให้ได้ดีที่สุด ส่วน การจะเดินทางขึ้นปราศัยหาเสียง นะครับตั้งเวทีหาเสียงเนี่ย ให้ยึดหลักที่สำคัญนะอย่าไปเดินก่อนเวลาเพราะคนที่เป็นรัฐบาลเนี่ย กับคนที่เป็นฝ่ายค้านมันต่างกันนะคนที่เป็นรัฐบาลมันมีอำนาจหน้าที่ นะครับมีงบประมาณ นะครับมีกำลังพลอยู่ในมือเนี่ยการเดินทัพจึงแตกต่างกันนะจะไปใช้การเดินทัพในรูปแบบของพรรคการเมืองธรรมดาไม่ได้ ยึดหลักอะไรเป็นสำคัญกฤษฎีกาการเลือกตั้งเมื่อไรก็ตามมีกฤษฎีกาการเลือกตั้ง จัดเวทีเดินหาเสียงไม่ต้องรีบ มีเวลาตั้งสี่สิบห้าวัน นะฮะไม่ต้องแข่งสิ่งหนึ่งคือแข่งกันขึ้นป้ายอย่าไปเสียเวลา นะแข่งกันขึ้นป้ายยิ่งขึ้นป้ายแข่งกันขึ้นป้ายขึ้นป้ายใครขึ้นป้ายใหญ่ขึ้นป้ายมากคนนั้นชนะ นักเงินเมืองโง่ๆนะที่ทำนะ การชนะการหาเสียงไม่ได้แข่งกันที่ป้ายแต่นักการเมืองมองว่าใครป้ายมากคนนั้นชนะแต่ผลที่กลับมามันเป็น negative sum game อย่างไรก็ตามในภาพรวม ตอนนี้พลเอกประยุทธ์กลับเข้ามาละลุงตู่กลับเข้ามาละหลังจากที่ออกไปทะเลไปตั้งไกลตอนนี้ทยอยกลับมากลับมาแล้วสิ่งที่ต้องทำคืออะไร นะยึดมั่นในเรื่องของนักเลงนำการทหาร ยึดวาทกรรม Land of Smile นะฮะไม่ใช่แลนสไลด์นะเอาชนะแลนสไลด์สบายๆคือ Land of Smile นะฮะยึดนโยบายแปดข้อ นะครับแม่นยำยุทธศาสตร์ไม่เอาของไทยก็ไม่เป็นไรก็ตัดออกไปนะส่วนที่เหลือก็เดินไป แม่นยำในยุทธศาสตร์นะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รวมทั้งประชาชน ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดทันทีทำให้ประเทศเกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและจะก้าวเข้าสู่การปฏิรูปประเทศพร้อมกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ไฟฟ้าใครใครพร้อมใจแส่ซองชาวไทยทั้งพ้องน้อมรับราชาองค์ใหม่ ด้วยความยินดีเปรมปรีในหัวใจ น้อมเกล้าถวายพรชัย องค์ใหม่ของราชวงศ์ ทรงเป็นแสงทองของปวงประชา ทรงเป็นเจ้าฟ้าของปวงประชาชาวไทย ให้สยามยืนยงพระราชวงศ์จักรีไทย ครองราชสืบไป ผู้ไทยของปวงประชา สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลทรงเป็นนักปราชญ์นำชาติสู่ความรุ่งเรืองแผ่นดินฟูเฟืองเลื่องลือระบือไกล ประสบนิกรร่วมใจ ถวายน้อมรับพระพรชัยแด่องค์รัชกาลที่สิบ ให้ไทยมั่นคงยืนยงดำรงทั่วทิศ ทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลทรงเป็นนักปราชญ์นำชาติสู่ความรุ่งเรืองแผ่นดินฟูเฟืองเลื่องลือระบือไกล ประสบนิกรร่วมใจ ถวายน้อมรับพระพรชัยแด่องค์รัชกาลที่สิบ ให้ไทยมั่นคง ยืนยงดำรงทั่วทิศ ทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญ